ผู้ป่วยรายใหม่ยืนยันในวันนี้ 2,419 รายค่ะ
ประเทศไทยเราอยู่ที่ 1,870 2,179 นะครับ
พบยอด 2,041 รายค่ะ
ที่ 2,070 รายนะครับ
วันนี้รู้สึกเหนื่อยเลย
สวัสดีค่ะศูนย์เอราวัณค่ะแจ้งเหตุเตียงป่วยฉุกเฉิน
ยังสะดวกอยู่รอรถพยาบาลไหมคะ
เขามีเตียงให้หรือเปล่าหรือว่าต้องทำยังไงอะไร
แล้วเบอร์ติดต่อของตัวผู้ป่วยเบอร์อะไรนะคะ
ให้แขนตึงตั้งฉากกับลำตัวคนไข้กด
ตอนนี้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ
มองตัวนี้อันนี้คือเป็น dashboard ที่เป็นactivity ที่เป็น real time แหละ ว่าเราจะดูว่า movement ของทีมว่าเป็นไงบ้าง อย่างเช่นเนี่ยพี่รับเคสมาแล้วว่าพี่ต้องมาส่งจุฬาใช่ไหมพี่รับเคสโควิดมาแล้วโอเค พี่ก็จะมาดูว่าที่ไหนใกล้กับผู้ป่วยเคสเนี้ยมันอยู่แถวสวนหลวง พี่ลองดูว่าเป็นบางนาใช่ไหมพี่ก็จะมาโอเค ลงไว้ เพราะนั้นน้องคนต่อไปท่านเขาจะดูแล้ว เนื่องจากเราใช้ resource อันเดียวกัน ทั้งปกติกับโควิด รวมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็
ก็จะดูว่าอันไหนว่างบ้าง
ใช่ก็จะดู status เหมือนกับแท็กซี่แหละเนาะอันนี้ไฟแดงละไม่ว่างละอันนี้เขายังเขียวอยู่
เข้าไปในซอยลึกไหมคะ
เรารับมาดูแลเรื่องของผู้ป่วยโควิดเนี่ยประมาณวันที่ 13 เมษายน นะครับเดิมทีเรามีผู้ป่วยสะสมเนี่ยวันละ 300 ราย 400 ราย แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ยังค้างไม่สามารถที่จะให้การดูแลได้ ผู้ป่วยที่เราได้รับรายงานข้อมูลมา เราจะพยายามเคลียร์ให้เสร็จภายในวันต่อวัน ถามว่ารถไม่พอไหมอาจจะไม่พอในช่วงวันที่เรามีพีคเยอะๆนะครับแต่ถ้าวันที่ระดับ100 ถึง200เนี่ยรถสามารถเพียงพอที่จะดำเนินการ แต่มันมีตั้งแต่รถนะครับโรงพยาบาลปลายทาง ถ้าจับคู่กันได้เนี่ยมันก็จะทำให้โฟมันไหลไปเรื่อยๆ
ศูนย์เอราวัณมีรถพยาบาลประจำที่ศูนย์ 14 คัน รถในระบบสังกัดกรุงเทพมหานคร 52 คัน และกองทัพบกส่งรถมาช่วยวิ่งรับส่งผู้ติดเชื้อโควิด-19 อีก 10 คัน จำนวนรถดูเพียงพอ และอาจทำให้ผู้ติดเชื้อไม่ต้องรอนานเกินไป แต่ในขั้นตอนการรับส่งผู้ติดเชื้อ ก็มีหลักปฏิบัติที่ต้องใช้เวลานานกว่าเคสปกติทั่วไป
โดยปกติจะมี คนขับก็พขลใช่ไหมคะผู้ช่วยเหลือ EMT เวชกรอะไรเงี้ยค่ะอย่างน้อยก็3-4คนแล้วก็จะมีถ้าเป็น รถมันต้องแบ่งว่าเป็นขั้นพื้นฐานหรือ Advance นะคะ ถ้าเป็นขั้นพื้นฐานก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีพวกพยาบาลพาราอะไรเงี้ยค่ะขึ้นด้วยแต่ถ้าเป็น Advance ก็จะมีตำแหน่งเพิ่มก็เป็นพยาบาลพาราขึ้น
เอราวัณคันที่4เลิกโคสิกสำนักการแพทย์ ว25ซอยอัครพิเชษรับผู้ป่วย
การรับเคสผู้ติดเชื้อโควิด-19 นอกจากต้องใช้เวลาเตรียมตัวใส่ชุด PPE อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ระยะทางที่ไปรับส่งส่วนใหญ่กระจายทั่วกรุงเทพมหานครไม่ได้แบ่งตามเขตเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เวลานานและบางครั้งต้องรับหลายเคสพร้อมกันเพื่อนำส่งที่เดียวกัน หลังส่งผู้ติดเชื้อเสร็จ เจ้าหน้าที่ต้องถอดชุด ล้างฆ่าเชื้อรถ และทิ้งรถไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ก่อนจะรับเคสต่อไปได้ ซึ่งจะเห็นว่าการออกมารับเคสผู้ติดเชื้อแต่ละครั้งต้องใช้เวลา
แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่ารับจำนวนเคสว่าจำนวนผู้ป่วยกี่รายครับ แต่ละต่ำๆก็มีเป็นชั่วโมงขึ้นนะครับ แต่ละเคสนะครับ
อันนี้สองรายที่เรารับมา
นี่ 2 ราย2 รายนี่ก็2 ชั่วโมงได้มั้งครับ
พีคนี่เคยวิ่งวันละกี่เคสคะ
กระเป๋า
เฉพาะโควิด
จำนวนผู้ป่วยที่เคยวิ่งก็เกือบ20นะครับใช่
จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในกรุงเทพมหานครที่มียอดแตะถึงหลักพัน ทำให้เฉพาะรถของศูนย์เอราวัณไม่เพียงพอ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินหรือสพช.จึงจัดตั้งทีมปฏิบัติการพิเศษโควิด-19 ขึ้น โดยร่วมมือกับอาสาสมัครกู้ภัย รับผู้ติดเชื้อนำส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทล
ทำไงก็ได้ที่จะให้ ผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่บ้านสั้นที่สุดโดยที่เรามีระบบการช่วยเหลือมีระบบการที่ทั้งระบบการแจ้งระบบการที่มีรถไปรับแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลสนามได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายของการปฏิบัติภารกิจนี้ครับ
ถ้าดูจากจำนวนรถที่ใช้รับส่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้ติดเชื้อต่างๆเนี่ยค่ะถือว่าพอไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ ต้องเรียนว่า จากช่วงแรกไม่พอตอนนี้ทรัพยากรเนี่ยเราเกินนะฮะเราเกินจำนวนของผู้ร้องขอนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเรียนว่า เราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้เราไม่รู้ว่าสถานการณ์มัน จะดีขึ้น หรือจะแย่ลง
แจ้งศูนย์รถปฏิบัติการเมตตาธรรมคันที่1แจ้ง21ฐาน25ที่หมายเขตพื้นที่ภาษีเจริญกรณีรับผู้ป่วยติดเชื้อลำดับที่21 ลำดับที่21 วิ่งที่หมายเวลา
ตอนนี้ ปัญหาใหญ่อาจไม่ใช่เรื่องรถรับส่งผู้ติดเชื้อ เพราะจำนวนรถมีเพียงพอและดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าผู้ร้องขอ แต่ปัญหาใหญ่คือโรงพยาบาลและพื้นที่ที่จะรองรับผู้ติดเชื้อเพียงพอหรือไม่
ตอนช่วงก่อนหน้านี้คือมีเตียงแต่ว่า ประชาชนเข้าไม่ถึง เตียงเหล่านี้ก็เลยเราทำระบบการแก้ปัญหาตรงนี้ซึ่งตอนนี้ก็คลี่คลายลงแล้วฮะเรื่องของการจำนวนเคสที่ค้างที่บ้านก็ลดลงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเคสใหม่รายวันเพราะว่ามันมีการติดเชื้อรายวันอยู่ถูกไหมฮะอาจจะมีเคสใหม่รายวันเกิดขึ้นทีมเหล่านี้ก็จะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องการส่งต่อแต่คราวนี้ปัญหาอื่นที่เราพบนะครับเราเจอปัญหาอยู่ใหญ่อันหนึ่งก็คือว่าเมื่อส่งทีมไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้ติดเชื้อไม่ไปฮะไม่ออกจากบ้านนะครับขอความร่วมมือว่าท่านต้องไปนะครับถ้าเผื่อท่านไม่ไปท่านอาจจะมีความผิดตามกฎหมายซึ่งตรงนี้เราก็ไม่อยากให้เกิด
ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าคุณเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย คุณจะใช้สิทธิ์ของรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าคุณไม่มีเตียง